พวกภาวนา คำว่าภาวนานี่ก็ทำความเข้าใจกับหลักการมันอีกซ้ำเติมอีกทีหนึ่ง ภวะแปลว่าภพ นานี่มาจากคำว่าใจของเฮาเอง นะคือนะโมคือใจของเจ้าของเอง ให้ตั้งต้นสังเกตความรู้สึกของเจ้าของเอง ความรู้สึกนั่นแหละสิไปเกิดเวียนว่ายตายต่างๆนานาสารพัด ก็เลยเอิ้นว่าภาวะ ภาวะนี่แปลว่าภพ ภพต่างๆ ที่เฮาเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดก็อาศัยใจดวงเดียวนี่แหละ อาศัยความคิดอันนี้แหละ เวียนไปเวียนมาเกิดตายเกิดตายอยู่ในภพต่างๆ เลยเอิ้นว่าภาวนา <coughs> ทีนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาคือบ่อยู่กับตัวเองได้ บ่เห็นความรู้สึกของเจ้าของ แล้วก็บ่เข้าใจคำว่าความรู้สึกพอใจและไม่พอใจนั่นแหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปเกิดตามภพต่างๆ จึงเรียกว่าภาวนา เฮาเป็นหยังคือบ่สงบ เฮาเป็นหยังคือบ่สงบ เฮาเป็นหยังคือบ่เห็นนั่นนี่ คำว่าเห็นนี่บ่แม่นบ่ให้ไปใส่ใจค่ะ ไปใส่ให้คุณค่าในการเห็นนิมิตต่างๆ เด้ <coughs> ถ้าจะพูดถึงรากลึกแห่งความสงบจริงๆ แล้ว ก็คือความสงบจากอัปปนาสมาธิ จิตตั้งมั่น นี่คำว่าตั้งมั่นในความสงบต่อสิ่งที่กระทบกระทั่ง เนี่ย เลยเอิ้นว่าอุปะ อุปะนี่ ถ้าเฮาผ่านตัวนี้ไปได้ เลยเป็นความสงบอันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขา ตัวนี้เป็นตัวสูงสุดมันแล้ว เป็นผลของมัน เป็นผลจากขณิกสมาธิ เป็นผลของจากอุปจารสมาธิแล้ว <coughs> ส่วนมากเฮาบ่ถึงคำว่าอัปปนา อัปปนานี่ แล้วก็ทำความเข้าใจใหม่ ทำความเข้าใจให้มันตรงเด้อ สมาธิมันบ่ได้แปลว่าต้องนั่งหลับตา บ่แม่นเพียงแค่นั่งหลับตา ไม่ใช่เพียงแค่เดินจงกรม ยืนเดินนั่งนอน อันนั้นเป็นท่า เป็นท่าในการฝึกหัดต่างหาก แต่สมาธิแท้จริงก็คือการประคองจิตนี่ให้อยู่ในความสงบอันเป็นอุเบกขานี่ต่างหาก ที่ว่า คือว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขานี่ ถ้ามันอุเบกขาจริงๆ แล้ว แม้นนิมิตอันเกิดจากรูปภาพเหตุการณ์ต่างๆ นานาสารพัดจะเกิดขึ้นในขณะที่มีความสงบ เฮาก็บ่สนใจ บ่สนใจ บ่ให้ค่า อยากว่าบ่ไปหาคำตอบกับมันในสิ่งที่เห็น มันก็เห็นไปของมัน บ่สนใจไม่ให้ค่าในนิมิตทางเสียง ทางกลิ่น หรือนิมิตทางความกระทบกระทั่ง คือทางกาย มีการโยก มีการสั่น ขนหัวลุก หยังก็แล้วแต่ที่มันสิเกิดขึ้น แสงสว่างสว่างมื้อนี้ เห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระสงฆ์ หรือได้ยินเสียงนั่นนี่ผุดขึ้นก็แล้วแต่ ส่วนมากที่มันบ่เข้าถึงคำว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา เพราะว่าเฮาแวะ ไปสนใจให้ค่า ไปถามหาเหตุผลของมัน ไปถามหาความเกี่ยวข้อง ไปถามหาอิหยังต่างๆ ที่ว่าเป็นอันเกิดจากแสงสีเสียง หรือว่ารูปรสกลิ่นเสียงต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น เฮาไปสนใจให้ค่า เลยเอิ้นว่า เลยเกิดกลายเป็นทิฏฐิ คือไปใส่ความเห็น ว่าอันนี้ชื่อว่าหยัง อันนี้เป็นหยัง อันมีความเกี่ยวข้องหยังกับรูปรสกลิ่นเสียงที่มันปรากฏขึ้น ถ้าเฮามีความสงบแล้ว มีความสงบในระดับหนึ่ง คือขณิกสมาธินี่ ความสงบ จิตตั้งมั่นในความสงบแล้ว บัดนี้ขั้นที่สองมันสิเป็นอุปจาระ คนส่วนมากสิบ่ค่อยผ่านคำว่าอุปจาระนี่ เฮาไปใส่เจตนาเดิมของเฮา ก็คือว่าให้มันเป็นอัปปนาสมาธิ จิตตั้งมั่นในความสงบ อันเป็นอุเบกขา คือบ่มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่ามันไปใส่เจตนาในสิ่งที่อุบัติขึ้น นะ นี่ให้อีกนัยยะหนึ่งนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่แม่นคนที่นั่งหลับตา เดี๋ยวก็เห็นแสงสว่างอันนั้น เดี๋ยวก็เห็นพวกภูตผีปีศาจ นรก สวรรค์ หรือภาพพระ เป็นพระองค์นั้นองค์นี้ หรือเห็นคนผู้นั้นผู้นี้ เรื่องราวต่างๆ เป็นเรื่องเป็นราวเลย เฮาเลยไปเอาจิตเจตนานี่ เข้าไปเกิดความคิดเห็นกับรูปภาพที่เฮาเห็น กับแสงสีเสียงที่เฮาเห็นต่างหาก มันกลิ่นก็ตาม มันเสียงก็ตาม เนี่ย มันออกไปให้ความสำคัญตัวอื่น เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เข้าใจเลยทีแรก เลยทีแรกสิเฮ็ดเป็นปึ๊ดเลยทีเดียวเลย มันบ่ทันได้ได้ดอก ก็เป็นธรรมดา จึงว่าให้ทุกคนมันมีการฝึก ทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้ชิน เห็นดูเข้า ดูเข้า กับประกอบกับการทำความเห็นให้ตรง มันจั่งสิเข้าใจได้ ส่วนมากมันสิออกไปใส่ความคิด ความคิดเห็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากอาการปีติที่เกิดขึ้น ปีติมีโยก มีสั่น มีขนหัวลุก บางคนก็ออกไปคิด มันหยังน้อบาดนี้ มันหยังน้อคือเป็นแนวนี้น้อนี่ เนี่ย ผีบ่ เจ้ากรรมนายเวรบ่ เขามาเอาบุญบ่ เทวดาบ่ แล้วแต่ นี่เอิ้นว่าออกไปใส่ความคิด เนี่ย บ่ได้ประคองตัวนี้ บ่ได้ประคองลมหายใจ เพราะว่ามันออกไปคิดก่อน มันเลยบ่ถึงความสงบอันสูงสุด ความสงบอันสูงสุดคือปราศจากความเห็นเด้ ปราศจากความคิดเห็นเด้ ปราศจากตัวนี้ต่างหาก ความสงบสูงสุด คือมันหยุดคิด ทั้งๆ ที่นิมิตต่างๆ รูปรสกลิ่นเสียงต่างๆ มันก็เกิดขึ้นอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ไปคิดหาเหตุผลกับมันนะ สิฟังเข้าใจบ่เด้อ มันเลยบ่ถึงอัปปนาจักเทื่อ มันไปแค่ว่าอุปจาระ เมื่อมีสิ่งอุบัติขึ้น พุ้นก็ไปใส่ใจตัวพุ้น ใส่ใจสิ่งที่อุบัติขึ้นต่างหาก จั่งประเภทนั่งหลับตานี่หั่งหลาย หลาย นั่งหลับตาลง เดี๋ยวก็แสงอันนั้นแสงอันนี้ผ่านวุบวับวับมา เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงโหยหวน เสียงกรีดหวีดร้อง เสียงต่างๆ นานาสารพัด แล้วก็ความรู้สึกอิหยังต่างๆ ประกอบกันกับเสียง ก็เลยสิเข้าใจว่าเป็นผีบ่ เป็นเจ้ากรรมนายเวรบ่ เขามาเอาบุญบ่ สารพัด เยอะแยะ <coughs> เฮ็ดจั่งใดเฮาสิถึงความสงบตัวนั้นได้ นั่นแหละจึงบอกว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ สร้างเรือนแห่งใจ เรือนแห่งใจก็คือ แท้ที่จริงแล้วที่เฮาบอกว่าจับจุดอุณาโลม อุณาโลมนี่ก็คือเฮาเอาอาการปีติมาให้มันอยู่ในจุดเฉพาะ เพราะว่าบ่อยากให้มันมีความคิดเคลื่อนที่ไปหาสิ่งอื่น เฮาเลยเอิ้นว่าอุณาโลม ที่จริงก็คืออาการปีตินั่นแหละ ทุกคนสร้างเรือนแห่งใจให้อยู่ได้แล้ว หรือวิหารธรรมก็แม่น เรือนแห่งใจก็แม่น เจริญสติก็แม่น เจริญปีติก็แม่น มันสิเป็นเรือนแห่งใจที่อยู่ในนี่ ทรงฌานก็แม่นเด้อ เป็นอันเดียวกัน ที่เว้ามาหลายๆ นี่อันเดียวกันนั่นแหละ ที่บอกว่าความรู้สึกนิ่มๆ นวลๆ อยู่กลางหน้าผาก เนี่ย เอามารวมไว้หม่องนี้ ถ้าเว้าไปอย่างอื่นมันหลายโพด มันหลายความเห็น ก็เลยเอาตัวนี้แหละ มาเป็นศัพท์เฉพาะที่เฮาคิดขึ้นซื่อๆ ดอก นี่บ่ได้มีในบัญญัติดอก อุณาโลมแปลว่าหน้าผากนั่นแหละ แปลว่าหน้าผาก แต่เฮาจะเอาอาการปีตินี่มาเป็นเครื่องอยู่ เรือนแห่งใจ วิหารธรรมเนี่ย เพราะว่าแต่ละคนที่ภาวนาแล้วเป็นหยังมันจั่งบ่มั่นคง มันเป็นหยังมันจั่งวอกแวกออกไป ไปคิดหาเหตุหาผล คำตอบคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ว่าอุปะ อุปะนี่คืออุปจาระนี่ ความสงบจิตตั้งมั่น มันตั้งมั่นแล้ว มันสงบแล้ว ที่มันบ่สงบเข้าถึงขีดสุดของมัน คืออัปปนานี่ เพราะว่าเฮาไปตั้งใจเจตนาคิดเรื่องนี้ หาเหตุผลกลไกของความเห็นต่างๆ ที่เกิดจากภาพ รูป สิ่ง เสียง หยังก็ว่าไป มันเลยออก เฮาไปสนใจตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็ว่ามันไปสนใจแต่ของแถม ของแถมที่มันเกิดขึ้น <coughs> แล้วหลายๆ คนก็ยังเข้าใจว่าอันนั้นเด้เป็นความรู้ อันนั้นเด้คือสิ่งที่ต้องยึดเอามาเป็นเครื่องวัดมรรคผลก็มีเด้ เป็นเครื่องวัดว่าได้โสดาสกิทาคาก็มีเด้ เอาอุปกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นแหละ หรือที่มันอุบัติขึ้นมา มาผ่านเฮานั่นน่ะ เฮาไปจ่อกับมัน มันเลยบ่ผ่านเข้าคำว่าตั้งมั่นในความสงบอันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขาเนี่ย ฉะนั้นทุกคนจงสร้างที่อยู่แห่งใจของเจ้าของให้ได้ คือเอาความรู้สึกนี่มาไว้ระหว่างกลางหน้าผาก ที่จริงก็คือเอาปีติมาไว้นั่นเอง แต่ชื่อมันดอกอันนั้น มันสิชื่อว่าปีติ หรือชื่อว่าอุณาโลมก็ซ่าง ถ้าทุกคนเฮ็ดเป็นแล้ว ขอให้รู้ว่าลมหายใจกับความนิ่มๆ นวลๆ อยู่ระหว่างกลางหน้าผาก อันนี้แหละเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องสังเกต เครื่องสังเกตความคิด คำว่าสติกับสัมปชัญญะ บัดนี้ สติระลึกรู้อยู่ในลมหายใจ ประคองไว้ สัมปชัญญะความรู้สึกตัว ก็เลยเอาอาการปีติตัวนี้มาเป็นตัวรู้สึกตัว เป็นตัวจับผิดเจ้าของเอง บ่แม่นจับผิดสิ่งอื่น จับผิดความคิดของเจ้าของเอง เวลาเฮาเห็นนั่นเห็นนี่ ถ้าเฮาคิดออกไปปั๊บ ตัวนี้หายปั๊บ เนี่ย เดินละสตินี่ดึงขึ้นมาหาลมหายใจก่อน เนี่ย เข้ามาอยู่ฐานใหญ่ ฐานที่ตั้งของมัน ดึงมาลมหายใจปุ๊บ สูดลมหายใจเข้าออกนิดหน่อย มันก็เป็นแล้ว นี่คือหมายถึงคนที่เป็น คนที่บ่ทันเป็นก็ฝึกเอา ทุกอย่างฝึกได้ <coughs> นี่แหละจั่งว่า บ่ฮู้ว่าสิเอาอันใด คำว่ารู้ ผู้รู้มันรู้แบบใดนะ บ่ฮู้หลายอย่าง ในคำว่าผู้รู้มันรู้แบบใด ลางคนก็ไป ให้ไปรู้สวรรค์ ให้ไปรู้นรก ให้ไปรู้ภาพพระ ให้ไปเห็นพระพุทธเจ้ามั่ง ให้ไปเห็นหลายๆอย่างที่ว่า บ่แม่น สิ่งนั้นเป็นเครื่องทดสอบ เป็นเครื่องที่เกิดอุบัติผ่านขึ้นมา ถ้าเฮาออกไปคิดกับสิ่งนั้นปุ๊บ อาการนี้หายไป เลยออกจากตัวของเอง เลยบ่มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เลยบ่อยู่ในลมหายใจพร้อม ก็ว่าไป ถ้าทุกคนฝึกไว้แล้วก็ถือว่ามันสิมีสิ่งที่อุบัติขึ้นมา เอิ้นว่าของแถม ของแถมก็แม่น ส่วนเกินก็แม่น ที่มันเฮ็ดให้เฮาไปใส่ใจจดจ่อตัวนั้นต่างหาก มันก็เลยบ่ถึงคำว่า จิตตั้งมั่นในความสงบอันหาประมาณไม่ได้ ด้วยอุเบกขา อุเบกขานี่คือบ่มีอารมณ์เด้ บ่มีอารมณ์เลย อธิบายก็บ่ได้อีก คำว่าอุเบกขานี่ เข้าถึงจุดสูงสุดของมันแล้ว มันเว้าบ่ได้ มันสิเทียบบ่ได้ มีตั้งแต่อุปมาอุปไมยให้นัยยะว่า ดุจดังว่าอากาศว่างๆอยู่ไหม เพราะว่ามันบ่มีความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ ถ้าเฮาออกไปคิดกับนิมิตต่างๆ ที่เกิดขึ้น เฮาสิมีความสองอารมณ์นี่สิเกิดละ พอใจกับไม่พอใจ แต่เห็นภาพน่าสยดสยอง เห็นพวกผี พวกเปรต นี่บ่พอใจเกิดขึ้นปั๊บนี่ อารมณ์เกิด ภพเกิด เนี่ย เป็นจั่งซี้ ถ้าเห็นอันวิมานหรือเทวดา เห็นพระอินทร์จั่งซี้ เกิดความดีใจ นี่ภพเกิดคือกัน เห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธรูป เกิดความดีใจ ปลื้มใจ ดีใจ ภพเกิดคือเก่า ให้สังเกตความรู้สึก ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิละความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจได้ ถ้าละได้แล้ว คำว่าอุเบกขานี่ มีแต่ว่ามันว่างมั่ง มันเฉยเฉยมั่ง รู้เฉยเฉยมั่ง คำว่ารู้นี่ เห็นนั่นเห็นนี่นั่นแหละ เอิ้นว่ารู้ แต่ว่ารู้เฉยเฉยนะ รู้โดยบ่ต้องเข้าไปคิดให้ค่ากับมัน แต่สมมุติว่าเป็นทางนอก บัดนี้ มันเลยมีทั้งนอกทั้งในนั่นแหละ แต่ว่าเป็นทางนอก นอกนี่คือเฮาเห็นหมากัดกันนี่ ตอนนี้เฮากำลังจับลมหายใจและจุดอุณาโลมของเฮาอยู่นี่ หมากัดกันเว้งว้างเว้งว้างอยู่ เฮาก็เห็นเบิดนั่นแหละ หมาสีดำ หมาสีแดง หมาสีขาว มันกัดกัน กัดกันอยู่หั่น แต่ว่าเฮาบ่ไปคิดนำมันเลยแหม เห็นอยู่ซื่อๆนี่แหม ทั้งเห็นทั้งได้ยินพร้อม แต่ว่าเฮาบ่ออกไปคิดเลย เฮาเอาลมหายใจกับปีติอุณาโลมนี่ไว้นี่ เฮาก็เลยนั่งเบิ่งซื่อๆ ก็เลยว่ารู้เฉยๆ บ่มีความรู้สึกเด้ พอใจกับไม่พอใจก็บ่มี ถ้าบ่ไปคิดกับมัน ถ้าไปคิดกับมันปั๊บนี่ มันสิมีการลุ้นว่าหมาตัวนั้นน้อย หมาตัวนี้ใหญ่ หมามันกัดกันเรื่องใด หมาไผ หมามาแต่ไส สารพัดที่สิมันใส่ความเห็นเข้าไป ความคิดเห็นเข้าไป แต่เฮามีจุดอยู่ เอาอาการนี่แหละ อุณาโลมเนี่ยกับลมเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ มันก็เลยว่ารู้เฉยๆ พวกนี้ พวกรู้ไม่เฉยนั่นก็คือ ไปสำคัญให้ค่า คิดถึงพวกหมากัดกันนั่นเอง แล้วก็เกิด ถ้าว่าอยากไล่เด้ มึงมาแมวหยังเด้อ นั่น อารมณ์ไม่พอใจเกิดขึ้น เห็นบ่ล่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาไปลุ้น เห็นหมาน้อยกัดหมาใหญ่ได้ พอใจเด้ นี่ก็ภพเกิดขึ้นคือเก่า เปรียบเทียบ นี่คือการเห็นภายนอก คำว่าสมาธิเดี๋ยวบ่ได้แม่นนั่งหลับตาอย่างเดียว นั่งหลับตาเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกให้จิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา ยืนเดินนั่งนอนเป็นส่วนหนึ่ง เป็นท่าของการฝึกหัดซื่อๆ บัดนี้สมาธิโดยแท้จริงเนี่ยเป็นการประคอง จักว่า ประคองจิต บ่ให้ไปมีอารมณ์หวั่นไหวกับโลกธรรมแปด ในเครื่องกระทบกระทั่ง หรือสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ในชีวิตปัจจุบันเฮาเดี๋ยวนี้แหละ บ่ให้มันหวั่นไหว นี่ประคองไว้ ก็เลยต้องหาเครื่องอยู่ เรือนแห่งใจ เจริญฌาน ทรงฌาน อันเดียวกันเบิด ให้อยู่หม่องนี้ ตัวนี้สิเป็นตัวจับผิดเฮาได้ เพื่อว่าเฮาบ่ให้มันส่งความคิดออกไปในสิ่งที่เห็น เห็นผู้หญิงผู้ชายเดินมา ถ้าเฮาคิดตึ๊บนะ เขามาหยังวะ นี่ เขามาหยังวะ นี่ แล้วก็สิเกิดความคิดต่อไปอีกเรื่อยๆ ถ้าเฮาบ่คิด เฮาก็อยู่เฉพาะลมนี่กับนี่ ก็เห็นอยู่ว่าผู้หญิงผู้ชายมันย่างมา โดยบ่ต้องเอ่ยนามว่าผู้หญิงผู้ชาย นั่นแหละ สัญญามันก็บอกอยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้ว นั่นคือผู้หญิง นั่นคือผู้ชาย เขามาหยัง มาฮอดเฮาเขาหังถามดอก แม่นอีหยัง บ่ต้องไปหาคำตอบก่อนมันสิมาถึงเฮาดอก จะไปหาคำตอบก่อนมันสิถึงปัจจุบันของเฮาเอง เห็นอยู่ไกลๆ ย่างมา เฮาก็อยู่ในลมของเฮาเอง เฮาก็อยู่ในอุณาโลมของเฮาเอง บ่ต้องไปคาดคะเนล่วงหน้า เขามาหยังน้อเนาะ มาดีมาร้าย นั่น มันสิไปหั่นเด้ แต่นี่เฮาเห็นอยู่ซื่อๆ นี่ นี่จึงเอิ้นว่ารู้เฉยๆ ต้องรู้แบบนี้ นั่นก็คือเฮาเห็นต้นไม้เดี๋ยวนี้แหละ คือเห็นเฮาเห็นเสา เสาศาลาอยู่นี่เบิดทุกเสาทุกต้น เฮาก็เหลียวเห็นเบิดนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ไปจ่อใส่เสาใดเสาหนึ่ง ว่าเสานั้นน้อย เสานั้นใหญ่ เสานั้นคือเป็นตุดปูดติดปีด เสานี่ปลวกขึ้นแล้ว เสานั้นเสานี้เนี่ย เฮาบ่ส่งความคิดออกไป มันก็เลยรู้เฉยๆ เห็นเฉยๆ จักนี่แหละคำว่าเฉยๆ นี่อย่าให้มีอารมณ์ออกไปเด้ อารมณ์พอใจกับไม่พอใจไม่เกิดขึ้นได้ นั่นแหละเอิ้นว่าอุเบกขา และเฮาจับเอาจุดมันโลด หม่องภพมันสิบ่เกิดโลด เฮ็ดจั่งใดเฮาสิประคองตัวนี้ได้นะ ทั้งๆ ที่มืนตาและหลับตา อยู่ลักษณะท่าทางใดก็ซ่างให้มันได้ หรือเอิ้นว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบ อันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขาต่างหาก บ่แม่นท่านั่งสมาธิบ่ จึงเรียกว่าสมาธิ ต้องนั่งหลับตาบ่ อันนั้นเป็นส่วนแห่งการฝึกซื่อๆ เฮาก็อาศัยรูปแบบพิธีการมาก่อน พอแต่เฮามาจับจุดมันได้แล้ว อ๋อ สมาธิมันบ่แม่นว่ากูต้องไปนั่งอยู่หั่น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แล้วเอิ้นว่านั่งสมาธิ นั่งได้โดน นั่งได้นาน ยืน หรือว่ายืนได้นาน เดินจงกรม 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง บ่ได้ไปสำคัญให้ค่าตัวนั้นดอก นั่นเป็นส่วนหนึ่ง แต่บ่ผิด แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่ง การเพ่งอยู่ หรือว่าฌานนั่นเอง การทำฌาน เพ่งอยู่นี่เพ่งอยู่หยัง เพ่งเพื่อสิให้จิตอยู่ในอารมณ์เป็นหนึ่งเด้นี่ เพื่อถ้าเข้าใจว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเอาอารมณ์เป็นหนึ่งได้ โดยอารมณ์อุเบกขาเป็นหนึ่งได้ นี่แหละเฮาหาวิธีลัดเลาะมาที่สุดแล้วว่าอยู่ในลมหายใจนี่กับอาการปีตินี่ แล้วเอิ้นว่านี่เป็นเอกัคคตาจิต เอกัคคตารมณ์แล้ว เทื่อมันอยู่หม่องนี้แล้ว แม่นอิหยังสิมาผ่านก็ซ่าง ถ้ามันบ่คิดออก ตัวนี้มันก็บ่หาย คือเฮาอยู่ในเรือนนี่ เรือนแห่งใจอันนี้ วิหารธรรมอันนี้ ถ้าเฮาบ่คิดไปว่าเขามาหยังนอ หมากัดกันนอ อยากไล่นอ จั่งซี้ ตัวนี้ก็อยู่คือเก่า เนี่ย ก็เลยว่า รู้ทั้งๆ ที่เห็นอยู่ แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปเป็นผู้รู้ บ่เข้าไปมีอารมณ์ความรู้สึก หรือตัดสินยืนยันผิดถูกอิหยังกับไผเลยนะ มันเลยอยู่กับปัจจุบันได้ โดยบ่มีอารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ บ่มี ภพมันก็ดับไปซั่นตั๊ว ประเภทนั่งหลับตาอยู่ในป่ากลางค่ำกลางคืนจั่งซี้ ก็สิมีอิหยังต่างๆ นานาสารพัดที่มันสิเกิดขึ้น ที่เอิ้นว่าอุปะอุปะ จะอุบัติขึ้น มาทดสอบเฮาว่าเฮาสิตั้งมั่นในความสงบจริงบ่ สงบจากความคิดปรุงแต่งเด้ พวกนี้สงบจากความคิดปรุงแต่ง ก็เลยอยู่นี่ บัดนี้แสงสว่างวาบมา ผู้ไวต่อความคิดมันก็ เฮ้ย มันหยังวะ มืนตาเบิ่งก็มี นี่ ออกแล้ว ออกจากความตั้งมั่นในความสงบแล้วเด้อ นี่ให้สังเกตเจ้าของ <coughs> อย่าไปจ่อกับมัน อย่าไปมีความคิดเห็นหยังกับมันเลย กับสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าการฝึก ผ่านกระบวนการฝึกก็เป็นธรรมดา ซึ่งเฮา มันเป็นของใหม่ ธรรมะนี่คือสิ่งเหล่านี้เป็นของล้ำสมัย บ่แม่นของตกค้างสมัยเด้ อันพวกกิเลส อารมณ์โลภโกรธหลง พอใจบ่พอใจผู้นั้นผู้นี้ ฮักผู้นั้นซังผู้นี้ นี่เป็นของเก่า ซึ่งเป็นของเคยชินอยู่แล้ว ผู้ใดก็เคยสูน เนี่ย มันปั๊บก็มารู้อารมณ์เจ้าของโลด เฮ้ย กูอยากปาดคอมึงเด้ นี่ผู้ใดก็เคยสูนน่ะ ดีใจก็คือกัน ผู้ใดก็เคยดีใจ แต่ว่าอุเบกขานี่มันบ่ค่อยเคยกันนี่นะ มันเคยโดยคำเว้าซื่อๆ มันบ่แม่นของคุ้นชินเด้แนวจั่งซั้น ถ้าผู้ใดวางจิตเป็นอุเบกขาได้ มันสิเกิดมาเฮ็ดหยัง มันบ่ได้มีอารมณ์พอใจแล้วบ่พอใจแล้ว ภพมันก็ดับไปบ่แฮงแล้วแหม มันสิหาหม่องใดเกิด พวกมันหาหม่องใดเกิด เพราะว่ามันไปสนใจให้ค่ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วเกิดอารมณ์ความพอใจและไม่พอใจ มันได้เกิด นั่นแหละ ภพเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง นั่นหาวิธีที่สิหยุดความคิดนะ หาวิธีที่หยุดความคิด บ่ให้มันไปคิดสนใจให้ค่ากับสิ่งนั้น คนสัตว์สิ่งของ นั่นแหละ เพื่อบ่ให้เกิดความรู้สึกหนึ่งเด้ คนสัตว์สิ่งของอากาศ เรื่องราวต่างๆก็ซ่าง เพื่อบ่ให้เกิดความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ ภพดับแล้วเด้นั่นน่ะ มันสิเอิ้นสิว่าจั่งใดก็ซ่าง สิเอิ้นว่านิพพาน สิเอิ้นว่าหยังก็เอิ้นไปเถอะ ชื่อมัน อันนี้จั่งซั้น คนมันติดสมมุติ ก็เลยหาชื่อสมมุติมาใส่ไว้ วิมุตติมันเว้าบ่ได้ดอก มันจบแล้ว นิพพาน วิมุตติ ว่าง จั่งซี้ อุเบกขา แม่นอันเดียวกันเบิดนั่นแหละ ทั้งๆที่เห็นอยู่ รู้อยู่ แต่ว่ามันว่างจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาแล้ว นี่บ่มีแล้ว ว่างจากสิ่งเหล่านี้ ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ รูปรสกลิ่นเสียงมีอยู่ แต่เฮาว่าง เพราะว่าเฮาบ่คิด บ่ให้ความสำคัญกับมัน คือเฮากินอาหาร เฮาก็รู้ว่าเผ็ด ว่าเค็มก็รู้ แต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจตรงว่าปลาทูทอด นี่มันยังเป็นสนใจว่าปลาทูทอดอยู่ มันบ่เข้าใจคำว่าอาหาร ข้าวผัด นี่มันก็เป็นข้าวผัด มันบ่เข้าใจว่าเป็นแค่อาหาร จักบ่ล่ะ คืออย่าไปสนใจให้ค่าในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือเสาไม้นี่ เอิ้นรวมๆกันว่าเสา บัดนี้ไปสนใจให้ค่า จี้จุดลงไป เสาไม้แดง เสาไม้จิก นี่เริ่มสนใจให้ค่าแล้ว มีความคิดเห็นแล้ว เห็นบ่ ออกแล้วเด้นี่ ทีนี้ถ้าไปปรุงแต่งต่อ เป็นตาเอาไปเฮ็ดวงกบเนาะ คือสิงาม เนี่ย ความรู้สึกตัวนี้พอใจแล้วนี่ เนื้อไม้จั่งซั้น เนื้อไม้จั่งซี้ มันมีภาพติดตาในเจ้าของเองนั่นแหละ ฉะนั้นเราต้องละให้ได้ ละสัญญาให้ได้ ถ้าละสัญญาได้แล้ว มันบ่มีความรู้สึกหยังเกิดขึ้นดอก จึงเอิ้นว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ อย่าต่อคำว่าสมาบัติเด้ คำว่าสมาบัติคนต้องได้รูปฌานสี่กับอรูปฌานสี่อย่างคล่อง อย่างคล่องด้วย บ่แม่นอย่างธรรมดา ซ้ำพวกเฮาบ่ทันได้มีผู้ใดได้ดอก บ่ทันมี ถ้าว่าพุ้น ประเภทปฏิสัมภิทาพุ้นจั่งสิเฮ็ดได้ แนวจั่งซั้น ถ้าว่าเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ เห็นพากันเว้า เว้าเป็นของเล่นไปเลย มันเลยสิปิดกั้นบังตัวเอง เฮาเลยสิบ่พบพ้อของจริง ก็เลยเป็นมานะทิฏฐิ ยึดความคิดเห็นตัวนี้ว่าจริงว่าจังไปเลยเด้ ทั้งๆที่เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ นี่จั่งว่าอย่าเพิ่งเว้าเลยไปหั่น สัญญาเวทิตนิโรธ คนเข้าฌานสี่ก็ดับสัญญาเวทยิตนิโรธได้แล้ว แต่ว่าบ่มีคำว่าสมาบัติ เพราะว่ามันบ่ทันได้ละอันนั้น บ่ทันละกิเลส บ่ทันได้ละความเห็นต่างๆนานา ออกมามันยังสูนอยู่ เอิ้นว่าเจโตวิมุตติก็ได้ นี่หลุดพ้นทางจิต คือมันบ่คิดหยัง มันไปอยู่หม่องว่างๆซื่อๆ บัดนี้ระหว่างปัญญาวิมุตตินี่กับเจโตวิมุตติหลุดพ้นได้เสมอกันนี่ นี่สองอย่างเป็นของตีคู่กัน ความรู้สึกทางใจก็บ่เกิดขึ้น ทางความเห็นก็บ่เกิดขึ้น เอิ้นเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติจึงเป็นของคู่กัน เนี่ยมันเห็นแจ้งเบิดขนาดนี้ ความรู้สึกในความพอใจไม่พอใจก็บ่เกิด ทางปัญญามันก็บ่ปรุงแต่ง ทางความเห็นนี่มันก็บ่ปรุงแต่งให้เป็นนั่นเป็นนี่ บ่มีความไปใส่ค่าอิหยังมันแล้ว มันก็จบแล้วส่ำนั้น พวกเฮาเอาแค่นี้ไปเฮ็ดก็พอแล้ว อยู่กับลมหายใจ อยู่กับอาการปีตินี่ที่เอาตั้งไว้ที่อุณาโลม เอาปีติไว้อุณาโลมนี่ อยู่ส่ำนี้พอแล้ว สังเกตเท่านี้ สังเกตความคิด อย่ามันไปคิดให้หาผู้อื่น พอคิดหาผู้อื่นตัวนี้หายปั๊บ นั่นมันบ่ได้อยู่อุเบกขาแล้ว ดึงกลับมาฐานใหญ่มัน ฐานใหญ่คือลมนั่นแหละ ลมหายใจเข้าหายใจออก ผู้ใดก็รู้ดอก คำว่าลมหายใจเข้าออก อีหนูหินก็รู้ มันฮู้เบิดล่ะ ฮูดังนี่มันก็ฮู้ หันใจเข้ามันก็ฮู้ นั่นแหละจั่งว่าเฮาเว้าง่ายๆ ละ พอละ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะ
ตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต สาธุ พี่พุทธ แม่ทำไปฉุน
เอาชัดเจน โอเควะ โอเค
ชัดเจนคืออะไร
ชัดเจนคือดังๆ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา นะโม สัพพัญญุตญาณะ เอเตนะ สัจเจนะ พุทธะระหิโต โหนตุ พุทธัสสัง มังคะลัง โลเก เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวเย อะปะริมาณัง พุทโธ กัมมัสสาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธานัง ชีวิตัสสะ นะ สกา เจนะจิ อันตรายโย กาตุง กะถาเม โหนตุ สาธุ